ลูกค้าเขานำแบบมาครับก็เลยมา ปรึกษากันว่าเอาตัวไหนที่สวยแล้วก็ไม่เหมือนใครครับด้านนี้ก็จะเป็นทางช่องรั้ว ช่องรั้วเก่า ลูกค้าเป็นรั้วเหล็กนะครับ รั้วเหล็กสีดำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับผมก็เลยตัดเปลี่ยนใหม่นะครับให้ให้ผมมา เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งรั้วแล้วก็ประตู ทางด้านนู้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมารีวิวสั้นๆให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชม วิธีการติดตั้ง ของทาง ทางร้านน้องสาวสแตนเลสนะครับแล้วเดี๋ยว พอผมทำการติดตั้งเสร็จ ผมจะมาส่งงานสวยๆ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาชม การติดตั้งราวบันไดของทางทีมช่างทางร้านนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เมื่อก่อน ลูกค้าเป็นงาน บนไดบนไดเหล็กนะครับ ซึ่งบนไดเหล็กของเก่านะครับลูกค้าถอดกองไว้ตรงนี้นะครับ งานเหล็ก บางทีลูกค้าเขาไม่ชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นรอยเชื่อม ตะปุ่มตะป่ำนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยละเอียดเรียบร้อยนะครับเนี่ยรอยเชื่อมของของเก่าครับแล้วมันเป็น มันเป็นสนิมนะครับ ลูก ลูกค้าก็บอกให้ผมช่างตั้มได้มาทำการ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ใช้เป็นสแตนเลสเป็นชนิดสแตนเลสด้านขนแมวนะครับ งานสแตนเลสมันจะเรียบร้อยกว่านะครับ การจบข้อต่ออะไรต่างๆรอยเชื่อม ครับ งานมันจะสวยกว่าเราก็ทำการ ไล่ติดตั้งงานนะครับ สวัสดีครับ ก็ จาก คลิปที่แล้วนะครับที่ผม ได้มารีวิวก่อนทำหลังทำนะครับผม ก็ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรเป็นเหมาะเป็นเจาะนะครับที่เราจะมาส่ง งานประตูสวยๆให้ แฟนเพจและเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยว่า ดีไซน์ของเราแบบนี้มีอะไรที่ว่าตื่นตาตื่นตื่นตาตื่นเต้นนะครับ มาตากล้องเชิญมาเลยครับผม เอาเดี๋ยวก่อนนะครับ โทษทีนะครับตัวนี้ เป็นประตูบานเลื่อน ซ้อนนะครับ เนื่องจากบ้านลูกค้าเนื้อที่ด้านข้าง ด้านข้างซ้ายมือผม เป็นโรงตรงข้างหน้าจะเป็นโรงจอดรถนะครับเขาเนื้อที่มัน จำกัดนะครับก็เลยผมต้องเอาประตูบานเนี้ยมาทำเป็นเป็นบานเลื่อนเลื่อนซ้อนครับเก็บด้านซ้ายมือผมทำเป็นสองรางนะครับผม ก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมความกว้างก็อยู่ประมาณห้าเมตรห้าสิบนะครับเราแบ่งสองทำเป็นสองบานนะครับผม ก็ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเคสของประตูสแตนเลส hairline นะครับชนิดด้านกับสแตนเลสเงา mirror นะครับผสมผสานครับอยู่ใน บานเดียวกันนะครับ บานนี้ก็จะเป็นแปลกตานิดนึง ซึ่งจากตัวนี้นะครับผม งานตัวนี้นะครับมันกรอบรอบตัวตัวนี้ผมใช้เป็นท่อเหลี่ยมสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับผมแล้วก็มาสลับด้วยเส้นซอยแนวนอนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตัวนี้เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง แล้วก็ สลับด้วยเส้นซอยแนวนอนหกหุนโคนหกหุน เป็นสไตล์ modern นะครับเว้นเว้นเว้นช่องไฟระยะห่าง เพื่อความสวยงามและลงตัวของดีไซน์ของงานนะครับผมจะได้ match กันนะครับผม ส่วนตรงกลางนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นตัว ตัวเขาเรียกว่าตัว V นะครับ ตัว Y ตัว Y นะครับผม เป็นดีไซน์นะครับเป็นมิติเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็วิ่งเส้นข้ามลงไปตัวนี้เราก็ใส่หกหุนเป็น mirror นะครับตัวนี้เป็นเป็น mirror ตัวนี้เป็น hairline นะครับ mirror ความหมายก็จะเป็นเงา ตัวนี้จะเป็นชนิดด้าน ผสมผสานอยู่ในบานเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา ทดลองการปิดเปิด ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และแฟนเพจ ได้รับชมนะครับว่า บานนี้ของเราวิธีใช้เป็นแบบไหนนะครับผม กับ เนื้อที่ที่แคบแต่เราได้ช่องที่กว้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นมือจับนะครับอย่างหลายๆ หลายๆเคสนะครับก็เคยก็เอาไว้มือจับด้านด้านนอก ใช้สมมติเราอยู่นอกก็ใช้ด้านนอกนะครับ เราก็จะเข็นไปประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราพึงพอใจแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ เราไม่อยากเปิดช่องนู้นให้หมดเราก็เอารถ ช่องนี้ก็อยู่ประมาณสามเมตรเราก็เข้าช่องนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเรา อยากเข้าทั้งหมดเราก็ ประตูตัวนี้สามารถถอยหลังไปได้ต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะเบานะครับแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ นี่นะครับเสียงเงียบนุ่มสบายนะครับกับ เราก็จะได้พื้นที่โรงจอดรถที่กว้างขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นรางคือสองรางนะครับผม ส่วนพื้นที่เก็บเราจำกัดจริงๆนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญมาดูด้านในครับผม ตัวนี้ จะเป็นเสาประคองกันล้มนะครับก็ยึด ยึดเข้าไปเสาตัวนี้นะครับแล้วก็ตั้งลงไปข้างล่างนะครับเพื่อว่า บางที มันจะได้ประตูจะได้แข็งแรงแล้วก็จะไม่ได้โค่นนะครับจะไม่โค่นล้มมาใส่ผู้ใช้งานนะครับผมก็ผมก็จับ ซุปเปอร์ลีนตัวนี้นะครับก็เป็น ซุปเปอร์ลีนพลาสติกนะครับ ทำไมถึงเลือกใช้ซุปเปอร์ลีนพลาสติกเพราะว่าเสียงเงียบ แล้วก็ พวกน้ำพวกอะไรเนี่ยมันจะไม่คาแล้วก็ครับมันจะไม่เป็นสนิมจะทำไม่ไม่ทำให้ซุปเปอร์ลีนตัวนี้ฝืดนะครับผม ก็ตัวนี้ นี่นะครับ มันมาติดทางลาดนะครับตัวนี้ ประตูของเราก็ไปไม่ได้นะครับมันก็สิ้นสุดแค่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นทางเดินของลูกค้านะครับผม ทางเดินเวียนรอบบ้านเลยครับผมก็เดี๋ยวผม บ้านนี้ก็คือจะมีช่องรั้วอีกเข้าตัว L เป็นด้านนอกนะครับเดี๋ยว ตากล้องเดี๋ยวเชิญ นอกบ้านเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองวิธีปิดให้ รับชมอีกกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ ใช้ง่ายนะครับเลื่อนสบาย เบานะครับ เด็กผู้ใหญ่เปิดได้ แน่นอนนะครับ พอเราเลื่อนมาก็จะมาเข้าเสารับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะประตูเล็กกับช่องรั้วกันครับผม ตัวนี้เป็นประตูเล็กสำหรับเปิดปิด เผื่อเราไม่ ใช้ประตูใหญ่เราก็เอาพวกจักรยานหรือว่ารถเข็นอะไรเข้าช่องนี้ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูเล็ก ความความกว้างก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนติเมตรความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมก็เบิ้ลเสานะครับผมเบิ้ลเสาให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเบิ้ลเสา เพื่อติดบูทสแตนเลสแล้วก็ปิดหัวนูนเป็นข้อปุก ปิดเพื่อให้งานออกมาดูดีเรียบร้อยนะครับสวยงามแล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจเขาควายยี่ห้อโซเล็กเหมือนเดิมนะครับ ที่เคยใช้ให้ลูกค้าทุกหลังนะครับตัวนี้ ส่วนทางด้านซ้ายนี่นะครับก็ จะเป็นทางลุอ่าเป็นทางรั้ว เป็นรั้วสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นเข้าเข้าเข้าฉากเป็นมุมเป็นมุมเข้าสี่สิบห้านะครับผม เป็นมุมเข้าสี่สิบห้าเป็นตัว L นะครับแล้วก็จะยึดไปทาง ด้านซ้ายมือนะครับผม ตัวนี้ก็สไตล์สไตล์สไตล์แล้วก็วัสดุรายละเอียด เดียวกับประตูนะครับเพราะว่าจะได้ให้ให้มันเป็น match เหมือนกันเราจะได้ลงตัวไปทั้งหลังครับผม ตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้ผมเลือกใช้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกรอบ กรอบใหญ่นะครับเป็นสองคูณสองแล้วก็ยึดเข้าข้างเสานะครับ ส่วนด้านล่างก็ใส่ขา ใส่ขายึด ให้ลูกค้าประมาณสิบขานะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้ รับกับสไตล์ของ แผงรั้วนะครับผม ส่วนเดี๋ยวตรงนี้เราไปชม อ่าราวบันได ในบ้านอีกหนึ่งชุดอ๋อพอดีทีมงานกำลังเก็บเช็ดถึง อ๋อตัวนี้นะครับผม ก็เมื่อก่อนตัวนี้เป็น ราวบันไดนะครับเมื่อก่อนก็เป็นราวบันไดเหล็กนะครับตอนนี้ ลูกค้าเขาก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอยากให้เป็นเคสสแตนเลสทั้งหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูของเก่ากันนิดนึงครับตากล้อง นี่นะครับของเก่า นี่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับงานเหล็กมัน เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เขาก็เลย เรียกให้ผมช่างตั้มได้เข้ามาเปลี่ยนบันไดให้เป็นเป็นพรีเมียมพรีเมียมคืออะไรปะตากล้องเชิญเลยดีกว่า พรีเมียมนะครับตัวนี้ก็เรียกพรีเมียมราวบันไดพรีเมียม เป็นสแตนเลสขนแมวนะครับผมมันจะลื่นนะครับเวลาเราจับเนี่ย มันถ้าเป็นงานเหล็กมันจะสักๆมือนิดนึงตัวนี้ เราเราเราเดินจับอารมณ์มันก็จะลื่นนะครับมันจะไม่มีอะไรแบบมาติดมือเรานะครับผมแล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือ ทนน้ำนะครับผมทนน้ำทนฝนนะครับ เราก็จะเก็บงาน เก็บงานเชื่อมรอบตะเข็บ ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเนิ้มอะไรทั้งสิ้น มดมดก็เข้าไม่ได้นะครับเราเก็บให้ลูกค้าทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นเส้นซอยแนวนอนนะครับหกหุน ท็อปบนผมเลือกใช้เป็นสองคูณหนึ่งนะครับ ลงเสาเสาลงพื้นก็ ยังเน้นสองคูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผม ตัวนี้ก็เสาลงพื้นก็ช่องห่างระยะแอดอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมเสาเยอะหน่อยนะครับแต่เราเน้นความแข็งแรงนะครับผมตัวนี้ก็เราจะมีซ้ายฝานะครับผมเราก็จะเดินจับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ เมื่อก่อนเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับผมก็ได้มาทำการ modify เปลี่ยนตัดออก ทำเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตากล้องเชิญมานะครับผม นี่นะครับ เรามาชมงานเนี้ยบๆงานละเอียดละเอียดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการงานสวยๆก็ ไว้ใจช่างตั้มได้เลยนะครับ รับรองได้นะครับเงินที่ลูกค้าให้ทางร้านเราได้ ไม่เสียเปล่าแน่นอนครับกับงานวัสดุ ฝีมือที่เราให้ลูกค้านะครับผม นี่นะครับแล้วนี่ก็ไปด้านบนตัวนี้จะมีราวบันไดอยู่ประมาณสองชั้นนะครับชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองนะครับผมแล้วก็ข้างบนจะเป็นชานพักก็จะมีราวกันตก ประมาณสองเมตรอยู่ประมาณหนึ่งช่องนะครับผม นี่นะครับแข็งแรงนะครับ ผมโยกดูได้เลยนะครับเนี่ย แข็งแรงแน่นอนตัวนี้ เวลา ใช้งานเราก็ยืนพิงได้นะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะโค่นจะหักนะครับ ผมรับประกันได้เลยครับงานแข็งแรงแล้วก็ฝีมือทนทานแน่นอนนะครับผม ส่วนด้านบนตัวนี้ เราก็จะมีการตก หนึ่งหนึ่งช่องนะครับผมเผื่อเราออกมาชมบรรยากาศด้านนอกนะครับเราก็ ไม่เป็นอันตรายนะครับและตอนนี้แล้วผมพิงได้เลยครับเนี่ยแข็งแรงนะครับผมการยึดการอะไรผมยึดให้ลูกค้าอย่างแน่นหนาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ราวบันได ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเข้าทางทางด้านกำแพงนะครับผมก็จะเข้าไปชนด้านผนังนะครับผมส่วนตะเข็บรอยต่ออะไรต่างๆก็เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะไม่มีริ้วรอยรอยยุบรอยอะไรนะครับผม อยากได้งานคุณภาพก็ให้ผมช่างตั้มเข้าไปเป็นส่วนร่วมในบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรา มาชม ด้านล่างกันนะครับ นี่นะครับข้อข้อดีของงาน hairline นะครับเป็นสแตนเลสคือ จะไม่แสบตานะครับผมจะไม่สะท้อนเข้า เข้าตาเราครับบางทีเพื่อนบ้านบางที ต้องการฟาร์มส่วนตัวนะครับก็เป็นตัวนี้เพราะว่าสแตนเลสตัวนี้จะเป็นชนิดด้านขนแมวจะไม่สะท้อน ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผมด้านข้าง มาชมรอยเชื่อมกันนะครับผม นี่นะครับรอยเชื่อมรอยเก็บ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับผม ก็สำหรับ ก็สำหรับคลิปนี้กับราวบันไดสแตนเลสชนิดด้านขนเอ้ยชนิดด้านขนแมวนะครับผม ก็เผื่อลูกค้าท่านใดที่ อยากเปลี่ยน หรือว่าอยากทำใหม่ก็ ติดต่อทางเพจร้านน้องสาวสแตนเลสเหมือนเดิมครับผมให้ช่างตั้มเข้าไป ประเมินหน้างานฟรีแล้วก็ไปแนะนำปรึกษาหารือกันว่าตัวไหน เหมาะกับบ้านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบรีวิวสั้นๆกับ ราวบันไดสแตนเลสสวยๆเกรดพรีเมียมไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมดีครับ